สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีเช้าวัน วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดงนะคะ วันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนของหลายๆท่านไหมคะ วันนี้เป็นวันหยุดไหมนะคะ น่าจะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านเนาะ วันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างคะ แต่ละพื้นที่นะคะ อากาศหนาวเย็น อากาศ เป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เพชรบูรณ์ที่อำเภอหล่มสักนะคะ ตอนนี้วันนี้เนาะ ก็อยู่ที่น่าจะ อ่า เท่าไหร่เนาะ กี่องศาเนาะ เดี๋ยวครูหนิงขอดูก่อนนะ ตอนนี้เนาะ สิบหก องศาค่ะ สิบหก องศา อุ้ย ไม่ใช่แล้วนะคะ เมื่อเช้า สิบหก แต่ตอนนี้ ยี่สิบ องศาแล้วค่ะ ก็อากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียวนะคะ ท้องฟ้าโปร่งนะคะ มีแดดนั่นเองนะคะ วันนี้ใครมีกิจกรรมนะคะ วันหยุดนะคะ ทำอะไรกันบ้างกันกันค่ะ กันคะกับครอบครัวนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ครูหนิงก็แบ่งปันกิจกรรมความสุขกับครอบครัวกับหลานๆนะคะ หลานๆครูหนิงนะคะ อยากทาน อ่า ขออภัยนะคะ คัดจมูกนิดหน่อยนะคะ หลานๆอยากทานคัพเค้กนะคะ เมื่อวานก็ทำคัพเค้กนะคะ คัพเค้กช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ เค้กกล้วยหอมด้วยนะคะ ก็คืออยากทานทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็เลยทำทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็เขาก็ช่วยกันทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ทั้งวันก็ยกให้เขานะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็มีกิจกรรมนะคะ ร่วมกันกับที่บ้านนะคะ ก็เป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัวนะคะ ให้ครอบครัวอบอุ่นได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน ในสิ่งที่เขาอยากทำนั่นเองนะคะ ในสิ่งที่ลูกหลานของเราอยากทำนะคะ ก็นะคะ หากิจกรรมทำร่วมกันเนาะ ครูหนิงก็แบ่งปันในกิจกรรมเผื่อเป็นไอเดียนะคะ ในการไปสร้างนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัวนะคะ กับลูกๆหลานๆนะคะ ต้องทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ ก่อนนั่นเองนะคะ เขาชอบทำ เขาชอบขนมเค้กนะคะ เด็กๆก็คู่กันเนาะกับขนมเค้กนะคะ ครูหนิงก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะ สมัยเด็กๆนี่ไม่ได้ทานหรอกค่ะ ขนมเค้กแบบนี้นะคะ จะทานแบบเค้ก อ่า เค้กโบราณนะคะ แยมส้มนะคะ บางๆนะคะ แบบนั้นนะคะ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงไม่ไม่มีเงินมีทองที่จะซื้อทานได้นะคะ สมัยเด็กๆนะคะ อ่ะ พอเรามีกำ- กำลังทรัพย์นะ พอมีนะคะ แล้วก็แบ่งปันค่ะ เพราะว่าเชื่อ เชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ยิ่งบริจาคยิ่งร่ำรวยนะคะ ยิ่งสร้างเหตุพิเศษนะคะ ก็ย่อมได้ผลพิเศษนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซนะคะ แล้วก็ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะ ใครที่อยากสนับสนุนนะคะ ให้ ค่าขนมค่ากาแฟครูหนิงนะคะ ก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะ ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด ธนาคารกสิกรไทย นางสาววราภรณ์บัวภาค่ะ เดี๋ยวครูหนิงขอฝากเลขที่บัญชีไว้เนาะ อยู่ใต้คอนเทนต์นี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เช้านี้ทานข้าวกันหรือยังคะ อาหารเช้านะคะจำเป็นต่อร่างกายนะคะ อาหารเช้าจำเป็นต่อสุขภาพนะคะ เป็นมื้อนะคะ หลักมื้อนะคะสำคัญเลยทีเดียวต้องกินให้ตรงเวลานะคะ ก็ไม่ควรที่จะเกินเก้าโมงเนาะ เจ็ดโมง แปดโมงนะคะ เก้าโมงนะคะ ไม่ควรที่จะเกินนี้นะคะ เพราะว่าร่างกายต้องการสารอาหาร ฉะนั้นแล้วเราต้องทานเข้าไปค่ะ คำนี้นะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมมติไม่อยากทานเนาะ คำนี้เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะ เพื่องาน เพื่อความรัก เพื่อ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อนะคะตัวเราด้วยนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ครูหนิงขอบคุณการแชร์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ใครทำอะไรกันอยู่ รับชมอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เขียนมาแบ่งปันทักทายได้นะคะ เขียนมาเป็นเขาเรียกว่า เป็นธรรมทานนะคะ แล้วก็ให้คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ เปิดการมองเห็นให้นั่นเองนะคะ อ่า ครูหนิงขอ อืม แชร์ก่อน หา หาก่อนนะคะ แล้วก็ให้คุณมาร์ค เอ โอเค โอเค ครูหนิงแชร์แล้วนะคะ วันนี้นะคะ แบ่งปันฟรีค่ะ สาม เคล็ดลับสร้างเหตุดีนะคะ พิเศษผลงดงามเสมอนะคะ ไลฟ์ประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ข้อที่หนึ่ง ผู้ให้ย่อมได้รับนะคะ ข้อที่สองนะคะ สบายใจเงินเข้าโชคดีทุกทางนะคะ ข้อที่สามนะคะ มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่เราอยากได้ผลอะไรที่มันงดงามนะคะ เราก็ต้องสร้างเหตุก่อนนะคะ ต้องให้ต้องแบ่งปันก่อนนั่นเองนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นผู้ให้นะคะ ย่อมได้รับเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้อะไรไปก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทานนะคะ ไทยที่ได้ทำในวันนี้ ครูหนิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ครูหนิงก็แบ่งปันเนาะ คือทั้งวันครูหนิงทำบุญ อ่า เขาเรียกว่าแบบธรรมทานนะคะ แล้วก็ทั้งวัตถุทานด้วยเนาะ แล้วก็ อ่า อภัยทานด้วยนะคะ ทั้งวันเลย เมื่อวานก็เป็นกิจกรรมกับเด็กๆ ลูกๆหลานๆของครูหนิงทั้งสามคน สามสาวเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ มีทั้งอนุบาลหนึ่งนะคะ แล้วก็ปสามนะคะ แล้วก็คนโตนี่อยู่มห้านะคะ ก็นี่แหละค่ะ คนโตนี้ที่ครูหนิงเคยแบ่งปันเนาะ ที่ ที่ครูหนิงแนะนำว่าเขาจะไปสอบโรงเรียนมัธยมใช่ไหมคะที่ ที่เขาต้องการนะคะ ปรากฏว่าครูหนิงก็แนะนำเขาว่าต้องมีภาพความสำเร็จนะลูกนะคะ ต้องไปหาข้อมูลว่าค่าเทอมเท่าไหร่ ค่าอะไรบ้าง เสื้อผ้าเขาแต่งยังไง หนูต้องเดินทางยังไง หนูต้องขึ้นรถรับส่ง หรือว่าหนูจะเอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะ คือไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนนั้นนะคะเขาก็ทำตามแล้วก็นั่นแหละค่ะได้นะเข้าโรงเรียนนะคะมัธยมนะคะประจำอำเภอนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ม ห้านะคะศิลป์เอกศิลป์ภาษาเนาะอ่ะแล้วเกี่ยวข้องกับอะไรกับข้อหนึ่งนะคะก็จะบอกว่าผู้ให้ย่อมได้รับนั่นเองนะคะก็เมื่อวานครูหนิงก็แบ่งปันกิจกรรมนะคะแล้วก็ เมื่อวันก่อนด้วยนะคะครูหนิงก็ส่งอาหารนะคะส่งขนมนะคะให้ทั้งครูบาอาจารย์ให้ทั้งคุณแม่คุณยายนะคะเมื่อวานก็ส่งความรักผ่านไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ไปนั่นเองนะคะคุณแม่ก็ได้รับเมื่อวานนี้คุณยายก็ได้รับเมื่อวานนี้นะคะก็ครูบาอาจารย์ก็น่าจะได้รับเมื่อวานนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็ไปส่งนะคะรวดเร็วมากเลยค่ะส่งส่งเมื่อวานวันเมื่อวานวันเสาร์เนาะครูหนิงส่งวันศุกร์นะคะคุณก็ นะคะคุณแอดมินคุณแอดมินไปส่งให้นะคะในช่วงเช้านะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ได้รับนะคะคือส่งจากเพชรบูรณ์ไปขอนแก่นอำเภอชุมแพนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะส่งความรักนะคะส่งอาหารส่งนะคะ ขนมนะคะผ่านไปรษณีย์ไปนะคะเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ถึงเมื่อวานนี้นะไม่ใช่เมื่อวานนี้ถึงเมื่อวานนี้แล้วเมื่อวานนี้ครูหนิงก็มีกิจกรรมกับหลานนะคะเนื่องในวันเด็กนะคะวันเด็กก็คือทุกวันของเขานั่นแหละค่ะก็เมื่อวานนี้พอได้จังหวะเวลาเนาะ เขาเรียกว่าว่างพร้อมกันนะคะก็เตรียมการเขาก็อยากทานมานานแล้วนะคะก็พร้อมที่จะทำเมื่อวานนี้นะคะก็คือกิจกรรมให้ทั้งวันเลยนะคะให้แบ่งปันในสิ่งที่เรามีนะคะโดยที่ไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครนั่นเองค่ะก็เป็นกิจกรรมที่บ้านนะคะทั้งวันนะคะพอตกเย็นใช่ไหมคะตกเย็น ครูหนิงก็ส่งไปส่งเขาที่บ้านนะคะห้าโมงกว่าๆห้าโมงเย็นนะคะไปส่งเขาที่บ้านนะคะแล้วก็กลับมานะคะครูหนิงก็สั่งนะคะเสื้อนะคะเสื้อตัวนี้ก็มาถึงพอดีนะคะครูหนิงก็ซักเมื่อวานนี้นะแล้วเกี่ยวอะไรกันนะคะกับหัวข้อนะคะเกี่ยวนะคะเพราะว่าครูหนิงจะบอกว่าผู้ให้ย่อมได้รับคืออะไรที่เราทำโดยที่เราไม่ได้คาดหวังค่ะ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับนะคะพอตกเย็นมาครูหนิงไปส่งหลานเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปแวะบ้านนะคะคุณอานะครูหนิงฝากเสื้อไว้เนาะเขามาส่งเสื้อนะคะครูหนิงก็ฝากไว้ที่บ้านคุณอานะคะแล้วพี่สาวก็มาพอดีนะคะมาถึงประมาณบ่ายสามนะคะลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละค่ะมาจากกรุงเทพนะคะมารับคุณพ่อไปหาหมอนะคะที่กรุงเทพนะคะก็กำลังปิ้งย่างนะคะกันอยู่พอดีเลยนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆหอยหอมนะคะแล้วก็ปลาหมึกตัวโตๆนะคะปูตัวโตๆนะคะแล้วก็มีของขวัญให้ครูหนิงด้วยนะคะโหยนะคะเรียกว่ามาสองใบเลยทีเดียวนะคะมีกระเป๋านะคะชาแนลแล้วก็อะไรนะหลุยส์วิกตองเหรอ ครูหนิงก็ไม่รู้หรอกว่าค่ะว่าราคาเท่าไหร่นะคะแต่สำหรับครูหนิงอะราคาหลายนะคะหลายหมื่นหลายแสนเลยทีเดียวนะคะที่เราได้รับเมื่อวานนี้นะคะเห็นไหมคะเวลาที่เราทำอะไรที่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดคิดนะคะความโชคดีนะคะมันก็เข้ามาหาเราทุกทิศทุกทางเรียกว่านะผู้ให้ย่อมได้รับเสมอค่ะได้รับทั้งเงินทั้งสิ่งของความรักนะคะความปรารถนาดีนะคะผู้ให้ย่อมเป็นที่ได้ผู้ให้นะคะย่อมได้รับแล้วก็ได้รับความรักด้วยนะคะได้รับสิ่งของนะคะคุณก็เช่นเดียวกันนะคะคุณก็โชคดีนะคะแบบครูหนิงได้นะคะครูหนิงเชื่อว่าคุณโชคดีมากกว่าครูหนิงอาจจะได้เงินฟ้าประทานได้เงินงาบลอยได้ มรดกนะคะ ที่ดินห้าไร่สิบไร่นะคะหรือเงินล้านนะคะเงินหลายๆล้านนะคะ ตามนะคะความคู่ควรของคุณนั่นเองนะคะนี่ละเนาะข้อที่หนึ่งนะคะผู้ให้ย่อมได้รับนะคะก็ลองทำดูนะคะให้ทั้งวัตถุทานธรรมทานอภัยทานวัตถุทานก็เป็นเงินเข้าของสิ่งของเงินทองขนมอาหารก็เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นวัตถุทานนะให้ในปริมาณที่เราให้ได้นะคะให้ด้วยไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นแล้วก็ธรรมทานก็จะเป็นให้รอยยิ้มให้กำลังใจให้ความรักให้ความปรารถนาดีให้ไอเดียในการใช้ชีวิตนะคะให้หนังสือต่างๆนะคะก็เป็นธรรมทานนะคะก็ถือว่าเป็นการให้แบบสังฆทานด้วยนะคะแล้วก็อภัยทานก็เป็นการให้อภัยตัวเองนะคะที่เผลอทำอะไรไม่ดีนะคะเมื่อวานผ่านไปแล้วนะคะเผลอคิดผิดทำผิดตัดสินใจผิดพูดผิดนะคะทำอะไรที่มันกระทบกระเทือนใจใครหรือว่ากระทบกระเทือนชีวิตเราก็ให้อภัยตัวเองนะคะพอเราให้อภัยตัวเองได้แล้วเราก็จะให้อภัยผู้อื่นได้เช่นกันนะคะคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมเคยทำอะไรไม่ดีกับเราเราก็ให้อภัยนะคะด้วยใจที่ปล่อยวางไม่ถือโทษไม่เอาความนะคะไม่ถือสานะคะเพื่อนะคะเราจะได้มีชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่เงินก้อนใหม่โอกาสใหม่ๆสุขภาพที่แข็งแรงแบบใหม่ๆนะคะคนรักนะคะแบบใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะอะไรแบบนี้นะคะก็ตามนั้นอันนี้คือข้อที่หนึ่งค่ะต่อไปข้อที่สองนะคะเวลาที่สบายใจเงินเข้าโชคดีทุกทิศทางนะคะการให้การแบ่งปันนะคะก็เป็นการเป็นกิจกรรมที่ เรานะคะได้มีความสุขนั่นเองเนาะเวลาที่เรามีความสุขกายสบายใจนะคะโชคก็จะเข้าเงินก็จะเข้าทุกทิศทุกทางเลยจริงไหมคะคุณมีกิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขสบายใจเขียนมาแบ่งปันเป็นธรรมทานให้กับครูหนิงและพี่ๆน้องๆที่มาชมนะคะที่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซได้อ่านนะคะได้เป็นไอเดียได้ไปใช้กันนะคะได้ไปปรับใช้กันเนาะลองเขียนมาได้นะคะเขียนย้อนหลังก็ได้นะคะถ้าใครที่ชมใน YouTube นะคะก็เขียนได้ใต้คอนเทนต์ที่ YouTube ได้เช่นเดียวกันค่ะแบ่งปันเป็นไอเดียกันเนาะเผื่อใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะคะไม่สบายใจทุกข์ใจนะคะได้นำไปใช้นั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำให้เราโชคดีนั้นเราต้องมีความสุขกายสบายใจค่ะเราต้องมีกิจกรรมความสุขไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเจอปัญหา สุขภาพการเงินการงานความรักนะคะครอบครัวนะคะญาติพี่น้องป่วยนะคะต้องเฝ้าคนป่วยต้องดูแลคนป่วยนะคะเราต้องมีกิจกรรมความสุขของตัวเองนะคะทุกวันค่ะทุกวันแม้ไม่อย่าไปเอาอ่าให้ อย่าไปคาดหวังหรือว่าไปเอาความ ไม่สบายใจของใครมาบั่นทอนความสุขของตัวเรานะคะใครจะไม่ชอบใจใครจะไม่พอใจใครจะทุกข์จะเศร้าเราต้องมีความสุขนะคะคนที่เรารักนะคะคนที่เขารักเราต้องมีความสุขค่ะเกิดจากการให้การแบ่งปันการมีเวลาให้การทำอะไรให้นะคะ นี่แหละค่ะให้ให้และแบ่งปันกันเนาะจะทำให้เรานะคะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคโชคดีก็จะเข้านะคะโชคดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานการเงินความรักสุขภาพต่างๆนะคะจะหลั่งไหลมาหาเราโดยที่เราไม่คาดคิดไม่ได้คาดหวังนั่นเองนะคะสร้างเหตุพิเศษนะคะย่อมได้ผลพิเศษนะคะถ้าอยากได้ผลพิเศษไม่สร้างเหตุพิเศษที่เราไม่เคยทำแล้วเราก็ไม่ได้นั่นเองค่ะอยากได้อะไรนะคะที่ไม่เคยได้ก็ต้องทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะอยากเรียนรู้อะไรที่เราอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะอยากทำอะไรใหม่ๆก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะอ่านหนังสือใหม่ๆพัฒนาตัวเองแบบใหม่ๆนะคะไม่เคยตื่นแต่เช้าก็ตื่นแต่เช้าลองดูไม่เคยอ่านหนังสือก็ลองอ่านหนังสือลองดูไม่เคยลงคอร์สเรียนอะไรที่ไม่เกี่ยวกับสาขางานที่เรารับผิดชอบอยู่ก็ลองทำดูค่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับโอกาสใหม่ๆด้วยตัวของเราเองนะคะใครไม่ให้โอกาสเราไม่เศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะแล้วก็เราก็ไม่ปิดกั้นโอกาสของตัวเราด้วยเนาะความโชคดีอ่ะเขามารออยู่หน้าประตูแล้วเขาอยู่กับเราตลอดเวลานะคะตลอดลมหายใจนี้นะคะถ้าเราไม่เปิดโอกาสเขาก็เข้าไม่ได้ถ้าเราไม่ทำทำคุณงามความดีนะคะไม่สะสมบุญบารมีเขาก็ไม่มีทางเข้านะคะสิ่งที่จะทำให้เราโชคดีเงินเข้าทุกทิศทุกทางโชคดีทุกทิศทุกทางก็คือต้องเขาเรียกว่าคู่ควรนะคะต้องมีบุญบารมีที่ถึงบุญก็คือการทำความดีสะสมนะคะให้มากๆไม่ว่าจะวัตถุทานธรรมทานอภัยทานนะคะถ้าเรามีแล้วโชคก็เขาจะเข้าได้ค่ะเขาอยู่กับคุณอยู่แล้วแต่ว่าเขาเข้าไม่ได้เขาเข้าไม่ถึงเพราะว่านะคะไม่มีสะพานนะคะเรียกว่าสะพานบุญนั่นเองค่ะเราต้องมีบุญบารมีสะสมคุณงามความดีเล็กๆน้อยๆก็ทำนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ทำนะคะให้รอยยิ้มให้กำลังใจให้ความหวังให้ไอเดียในการใช้ชีวิตนะคะชื่นชมคนในครอบครัวคนรอบข้างนะคะบอกรักขอบคุณขอโทษให้อภัยกันนะคะอันนี้ก็เป็นนะคะคุณงามความดีนะคะเล็กๆน้อยๆรับผิดชอบหน้าที่นะกินอาหารให้ตรงเวลานอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะมีความสุขทุกวันนะคะมีความสุขอาจจะเกิดจากดูซีรีส์นะคะจัดบ้านทำขนมทำอาหารทานกับครอบครัวนะคะช่วงเวลานี้เนาะเราไม่ควรที่จะออกจากบ้านนะคะก็ถ้าออกจากบ้านก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าใส่มุ้งใส่เมสนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะก็ถ้า ต้องไปในธุระที่จำเป็นเนาะถ้าไม่จำเป็นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนั่นเองนะคะก็ควรที่นะคะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะทุกอย่างก็จะคลี่คลายนะคะคลี่คลายด้วยความสุขกายสบายใจนะคะต่อไปข้อที่สองเอ่อข้อที่สามค่ะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะวันนี้นะขณะนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ต้องมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณนะคะกับคนรอบข้างกับคนข้างกายนะคะ กับปัจจุบันกินข้าวก็ต้องมีความสุขกับอาหารกับกุ้งเผากับนะคะกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะอย่าไปคิดถึงเรื่องทุกข์ในอดีตหรือเรื่องเศร้าที่กำลังเป็นอยู่ก็คือมีความสุขกับปัจจุบันนะคะกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อนาคตยังมาไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงมันนะคะถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดได้นะคะอนาคตก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมันดีเองนะคะค่อยๆทำไปนะคะครูหนิงก็ค่อยๆทำมาเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ยังทำอยู่นะคะต่อไปค่ะเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้เคยมีความสุขกับปัจจุบันนะคะโหยนะคะไปนึกถึงความสุขนะคะโอ้ยที่ผ่านๆไปแล้วนะคะมันผ่านไปแล้วไงคะมันผ่านไปแล้วมันคืออดีตนะคะแต่วันเนี้ยคือปัจจุบันคือวันนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดกินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกันมีเวลาบอกรักกันมีเวลาให้เวลาให้แก่กันบอกรักขอบคุณให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะพอทำกับครอบครัวของเราได้แล้วนะคะเราก็สามารถเผื่อแผ่กับคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะเพื่อนที่ทำงานนะเพื่อนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เพื่อนนะคะมนุษย์โลกใบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ครูหนิงก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวครูหนิงมีภารกิจนะคะ ที่จะต้องไปทำอีกนั่นเองนะคะก็ไม่พลาดที่จะมาเจอกับพี่ๆน้องๆทุกวันในวันนี้นะคะส่งความรักมารับกำลังใจนะคะจากพี่ๆน้องๆครูหนิงมารับกำลังใจพี่พี่ๆน้องๆทุกวันนะคะเราให้กำลังใจเราก็ได้รับกำลังใจเช่นเดียวกันนะคะเราได้รับกำลังใจแล้วเราก็ให้ก็แบ่งปันกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะมันจะทำให้เรามีชีวิตนะคะที่มีความหวังนะคะทุกอย่างผ่านสบายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราตอนนี้นะคะทุกอย่างผ่านสบายทุกอย่างราบรื่นเห็นภาพความสมหวังเห็นภาพความราบรื่นฝึกคิดบ่อยๆค่ะความคิดคืออนาคตของเรานะคะเราคิดสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นถ้าเรายังทบทวนเรื่องอดีตเราคิดถึงเรื่องไม่ดีเราก็ได้รับเรื่องไม่ดีใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเรามาสำรวจตัวเองดูนะคะว่าเราคิดอะไรอยู่นะคะถ้าเราคิดไม่ดีเผลอคิดลบคิดเรื่องโหความทุกข์ความเศร้ามันเยอะมันไม่มีอะไรดีลองคิดใหม่คิดในแง่ดีคิดในแง่บวกนะคะฝึกบ่อยๆค่ะเตือนตัวเองบ่อยๆนะคะมีสติบ่อยๆอุ้ยวันนี้เผลอคิดลบละเฮ้ยคิดแบบนี้คิดลบนะไม่ดีนะคะเดี๋ยวเงินไม่เข้าเดี๋ยวโชคไม่เข้านะนะคะเดี๋ยวนะคะหน้าไม่สวยนะคะเดี๋ยวรอยตีนกาขึ้นอะไรแบบนี้ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆนะคะวันนี้ครูหนิงก็ส่งกำลังใจค่ะกับสามเคล็ดลับ สร้างเหตุดีพิเศษผลงดงามเสมอนะคะ สร้างเหตุดีพิเศษผลงดงดงามเสมอค่ะนะต้องสร้างนะคะด้วยการให้การแบ่งปันในข้อที่หนึ่งผู้ให้ย่อมได้รับค่ะ สร้างเหตุยังไงนะคะ ย่อมได้รับอย่างนั้นนะคะ เมื่อเราอยากได้นะคะ เราต้องไม่อยากนะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ด้วยใจที่ปล่อยวางนะคะ ไม่ว่าจะ ปล่อยวางก็คือไม่ไม่คิดว่าจะได้รับนั่นเองค่ะ ก็คือได้รับอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณสร้างเหตุยังไงก็ได้เป็นกฎของธรรมชาตินะคะ เป็นกฎแห่งกรรมนะคะ ทำกรรมยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นนะคะเนาะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ สบายใจเงินเข้าโชคดีทุกทางค่ะ เวลาที่เรามีความสุขกายสบายใจ โชคจะเข้าเงินจะมานะ ทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ไม่ต้องมีเหตุผลเลยเนาะ ไม่จำกัดเงินนะคะ ทุกสกุลเงินนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ยินดีรับบทนะคะ ยินดีรับโชคดีแบบไม่มีเหตุผล ยินดีรับเงินแบบไม่มีเหตุผลเข้ามาเลย เงินฟ้าประทานเงินลาภลอยเงินเสน่หา ของฟรีกระเป๋าฟรีขนมฟรีอาหารฟรีนะคะ อะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ ความสุขนะคะ คือปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่นะคะ มีความสุขที่เรามีโชคดีที่เรามีตื่นมามีลมหายใจได้ไปต่อได้อยู่กับนะคะร่างกายนี้นะคะ ร่างกายที่แข็งแรงสวยงามนะคะ สวยหล่อนะคะ ตามสไตล์คุณนะคะ ทำอะไรอยู่ก็ทำให้เต็มที่นะคะ ทำกับข้าวอยู่ก็ทำให้มันอร่อยที่สุดนะคะ ทำงานบ้านอยู่ก็ทำให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องที่สุดนะคะ ทำงานอยู่ก็ทำให้เต็มที่เต็มความสามารถเต็มกำลังใจนะคะ เต็มพลังของเรานั่นเองนะคะ ทำเหมือนกับว่าวันสุดท้ายของชีวิตของเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าความ ความไม่แน่นอนมันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ เราก็จะไม่ทำอะไรที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ไม่ทำอะไรที่มันไม่ดี เราจะทำแต่สิ่งที่ดีนะคะ คุณงามความดีสะสมบุญบารมีเท่านั้นให้มันมากที่สุดค่ะ ให้มันมากที่สุดนะคะ เราถึงจะอยู่รอดปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ นั่นเองเนาะ วันนี้ครูหนิงก็ส่งความรักค่ะ ส่งความปรารถนาดีนะคะ ขอให้พี่ๆน้องๆ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบาย เดินทางปลอดภัย ไปที่ไหนก็เดินทางปลอดภัย ราบรื่นกลับมา มีโชค มีชัยกลับมานะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก คนนับถือนะคะ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีค่ะ คู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอค่ะ คุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะ วันนี้ครูหนิงวราภรณ์บัวภาลากันไปแล้วนะคะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้านะคะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้า ทุกอย่างผ่านสบายค่ะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้า ทุกอย่างผ่านสบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ